สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูง Channel นะคะ สวัสดียามเช้า ฝนตกค่ะเมื่อคืน นี่ ตกหนักอยู่นะคะเมื่อคืนนี้ ตื่นมายังแบบเปียกอยู่เลยพื้น เห็นไหมคะ ตกหนักอยู่นะ เปียก พื้นยังเปียกอยู่เลย เดี๋ยววันนี้จะมาทำมะขามแช่อิ่มนะคะทุกคน ใช้เวลาก็หลายวันอยู่นะ เพราะกว่าจะแช่วันสองวันสามวันนั่นแหละ อร่อยหรือไม่อร่อยก็ติกันได้นะคะ แต่รอทำเสร็จก่อนเนาะ <laughs> ว่าจะยังไง นกจะทำเป็นถุงละหนึ่งโลนะคะ ทุกถุงเลย ตกถุงละสองร้อยเนาะ คิดประมาณนี้นะคะ ฝักใหญ่มาก มัน มันเขาเรียกอะไร วิธีทำก็ยากด้วยนะคะ ใช้เวลาด้วย ก็สองร้อยค่ะ อาจจะมีคิดค่าส่ง แต่ค่าส่งก็ตามทั่วไปเลย แต่ถ้าสั่งสองโลสามโลนกก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ คิดแค่ค่าส่ง ก็ใครที่สนใจก็สามารถแอดมาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะคะ เอส เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนเนาะ นี่มะละกอเราลูกนี้ใกล้แล้ว เอาไว้ตำได้ ทีนี้ก็กำลังเป็นลูกน้อยๆตะลอย <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆวันเสาร์ ดูลมดิทุกคน เย็นนะคะนี่ น้องนับดาวก็ไปขี่รถเล่น หน้าตา ก็เตรียมน้ำอาบให้น้องนับดาวนะคะ
ทำอยู่เฮียบ่เป็นไปดอกเข้าหลายคน
ดูนกค่ะ
ป้าบ้านก็อยู่ทำอยู่ป้าบ้านน้ำมนต์อยู่ฮะ อยู่ซะ
รอ น้ำต้ม นับดาวไปขี่รถเล่นอยู่นะคะ รอ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นกด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะ พากันทำมะขามแช่อิ่มนะคะ ฝักใหญ่ๆเลย เมื่อวานก็มีคน มาเอาเหมือนกันประมาณ สิบห้าโลเกือบยี่สิบโลนะคะ แบบ มะขามดิบเลยนะคะ เดี๋ยวส่วนเป็นเขาเรียกอะไรมะขามที่มันสุกเต็มที่อะค่ะ เดี๋ยวรอถึงช่วงมันก่อนเนาะ อาจจะแกะเม็ดขายนะคะ เป็นโลๆไป เผื่อจะมีใครสนใจ เขาเรียกมะขามสุก สุกเต็มที่แกะเม็ดออก แล้วก็ทำเป็นโลโลขาย ก็ ต้องรอถึงช่วงที่มันสุกเต็มที่ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เอามาทำเป็นมะขามแช่อิ่มก่อน เพราะตอนนี้มี มี มีสองต้นนะคะ ต้นที่มันเป็นฝักใหญ่ๆเนี่ยจะทำมะขามแช่อิ่ม ส่วนต้นที่มันแบบ ฝักเล็กหน่อยอ่ะ จะทำรอให้มันสุกเต็มที่แล้วก็แกะเม็ด ขายเป็นโลโล ขายไม่แพงหรอก โลละร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแบบเป็นสุกแล้วเราแกะเม็ดอะไรอย่างนี้นะคะ เช้าหนาวมากนะคะทุกคนตื่นขึ้นมา แล้วก็ อันนี้ก็มะขามแช่อิ่มเองก็ มันเก็บไว้ได้นานเนาะทุกคนแบบทำแช่อิ่ม ทำตามสูตร ไม่ว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ก็ อร่อยอยู่แล้วแหละนกเชื่ออย่างนั้น เพราะมันก็ส่วนผสมไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ มีแค่เกลือน้ำตาล ปูน ปูนขาวหรือปูนแดงอะไรเงี้ยเอาไว้แช่ ส่วนมากใช้ปูนขาว แล้วก็แช่ เนี่ย นก
ก็มึงรู้กูก่อน
นกใส่ปูนขาวไว้แล้วนะคะหลอกให้มันตกตะกอนเห็นไหม
อายขึ้นรู้
มันตกตะกอนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อน้ำตาลเพิ่ม แล้วก็ อาจจะไปซื้อกระปุกมาอีกหนึ่ง เพิ่มนะคะ เพราะว่า มันจะต้อง แช่น้ำเกลือด้วยหนึ่งวัน หรือก็ไม่ หรือตั้งเป็นชั่วโมงว่าจะแช่กี่ชั่วโมง แล้วก็แช่น้ำปูนใสอีก นะคะ แล้วค่อยสุดท้ายก็มาน้ำเชื่อม นะ มันต้องค้างคืนนะคะ แช่ไว้ค้างคืนเนาะ ส่วนปูนใสเนี่ย มันก็จะช่วยเรื่องความกรอบ ความกรอบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ นกว่าน่าจะอร่อยนะทุกคน เพราะว่า ก่อนที่จะทำขายเนี่ย เราก็ชิมก่อนว่าความหวานมันจะได้ประมาณไหน นกอะอยากให้มันเป็นสามรสนะคะ แบบ ออกออกรสชาติของเกลือด้วย แล้วก็มีเปรี้ยว มีหวาน อยากให้มันเป็นสามรส ไม่อยากให้มันแบบหวานทีเดียวหวานจ๋าเลยอย่างเงี้ย ทุกคนว่าดีไหมคะ แบบให้มันเป็นหวานแบบสามรส ดีกว่าให้มันหวานอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะเลี่ยนๆนะคะ นกสั่งถุงไว้แล้วนะคะ แบบเป็นซิปล็อก ก็สั่งไว้เอามาแพ็คนะคะ ส่วนสติกเกอร์โลโก้เนี่ยยังไม่ได้สั่งทำนะคะ เพราะว่ากลัวจะไม่ทัน เดี๋ยวถ้ามีรอบถัดไปเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งทำเป็น ตาโลโก้สติกเกอร์ นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด แอท เอส แอล เอ็ม สองเก้าแปดศูนย์ ดับเบิลยู นะคะ สวย อย่าลืมเข้าไปดูคลิปให้นกด้วยนะคะทุกคนค่ะ เมื่อวาน เมื่อวานแต่ละคลิปไม่ถึงพันวิวเลยอะ อยาก อย่าลืมเข้าไปดูให้นกหน่อยนะคะ ให้ถึงสัก อ่า หลักพันขึ้นหน่อยนะคะ ต่อคลิปเนาะ เมื่อวาน ตื่นเช้ามานกมาดู ก็ไม่ถึงพันวิวเลยสักคลิปเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ ถ้ามันไม่ถึงพันวิวนี่โอ้โหก็ ยอดมันก็จะตกพวบเลยนะคะ เศร้าอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะคะ มัน มันก็จะมีวันที่วิวดียอดดี วันบางวันก็ไม่ดี บางวันก็ดีนะคะ มันก็ปะปนกันไปเนาะ อย่าลืมเข้าไปชมให้นกด้วยนะคะ นกก็จะเตรียมตัว อาบน้ำให้น้องนับดาว แล้วก็จะไปอาบน้ำให้ตัวเอง แต่วันนี้มีซักผ้าตัวเองด้วย น้องมาแล้วเหรอลูก โอ้ยน้องมาแล้วเหรอ ไปดูค่ะมาแล้ว น้อง น้องไปไหนมากับพี่ชองคะ พี่ชองพาน้องไปไหนเนี่ย ฮะ โอ้ยอุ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 ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ ได้อะไรมาลูก ไหนหนูได้อะไรมา ไหนให้แม่ดูหน่อยค่ะ น้องได้อะไรมา น้องได้อะไรมา น้อง อ่ะ เดินเลยแม่แล้วหนึ่ง ไหนหนูได้อะไรมาลูก ไหนโชว์แม่หน่อย นับดาว ไหนได้อะไรมาคะ น้อง ไหนได้อะไรมา เตรียมตัวอาบน้ำเลยเราอะ เตรียมตัวอาบน้ำเลยนะคะ ได้อะไรมาคะ เต็มปากเลยลูก มะพร้าวเหรอ มะพร้าว โอ้ย มะพร้าว ไหนโชว์หน่อย โอ้อร่อยไหม ดูทุกคนเล่นน้ำฝน เตรียมตัวอาบน้ำเลย แม่กำลังต้มน้ำให้อาบ ดูชุดนอน <laughs> ไม่ได้ปิดกระดุมหมด โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นกด้วยนะคะ ให้นกไปอาบน้ำให้น้องนับดาวก่อนนะคะทุกคน ดูดู